กรมวิทยาศาสตร์บริการ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หนุนการพัฒนาจังหวัดสตูลสู่ความยั่งยืน จัดสัมมนาสร้างมาตรฐานจำเพาะที่เหมาะสมของผลิตภัณฑ์ ให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมวิทยาศาสตร์บริการ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่อง แผนงานการพัฒนาพริกไทยสุไหงอุเป และผ้าบาติก เพื่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์เฉพาะถิ่นของจังหวัดสตูล สร้างมาตรฐานจำเพาะที่เหมาะสม สื่อถึงคุณสมบัติด้านคุณภาพ โดยมีนางสาวภัทธิยาชัยมณี รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการ เป็นประธานเปิดงาน ภายในงานมีกิจกรรมเสวนาแผนงานการพัฒนาพริกไทยสุไหงอุเปและผ้าบาติก โดยรับฟังความคิดเห็นของผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการนำข้อมูลไปพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ และวัตถุดิบ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน การดำเนินงานของกรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยการนำองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม มาพัฒนาผู้ประกอบการและประชาชนในจังหวัดสตูล นับว่ามีส่วนสำคัญในการผลักดันให้แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดสตูล ให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้